พูดง่ายๆสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพก็คือ เป็นอีก option หนึ่งครับสำหรับคนไทย คนที่ ไม่มีโอกาสเรียน ไม่จบปริญญา แต่มี skill มี talent มีความสามารถพิเศษที่ ไม่สามารถไป obtain ไป earn ไอใบ diploma มาได้ แต่ ถ้า สังคมไทยไม่เปลี่ยนไปไหนต้องเอาใบปริญญาบัตรไปเอา เอ่อ จี พี เอ ไปโชว์อย่างเงี้ย คนเหล่านี้จะไม่มีโอกาสได้เติบโต สถาบันนี้คือคนที่จะทำสิ่งนี้ครับ สถาบันนี้จะ endorse นะครับ ใบประกาศนียบัตรที่เปรียบเสมือน ใบ diploma ที่จะทำให้คนที่มี skill มี talent นะครับ สามารถที่จะ นำใบนี้ไปประกอบอาชีพได้ ไปขึ้นทะเบียนได้